ลายุกัลลิฟุลลอฮ์นัฟซันอิลลาวุสอาฮานี่ในฟิก ฮุกุมชะโรนี่มันมีการยืดหยุ่นพี่น้อง มันไม่ได้แข็งเป๊ะเสมอไป มันมีการยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นแบบไหนช่องทางอย่างไรนี้ เราต้องศึกษาเนาะอย่างน้อยสุดพอพี่น้องเจอปัญหาพี่น้องก็ถามได้นะว่าอี ถ้าสภาพพันนี้นี้ให้เราทำพันธุ์ นี่แหละนะอิสลามนี้ไม่ได้ห้ามพี่น้อง เป็นข้าราชการอิสลามไม่ได้ห้ามเพราะเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ ทำพรืออาชีพเรานี้ต้องให้สอดคล้องนะตั้ง หุกมชะโรและกะหุกมกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยให้ปลอดภัยทางดุนยาและปลอดภัยทางอาคิเราะห์ เนี่ย ไม่ใช่เบี้ยนะเขา บริหารลงมาแล้วเบี้ยนี้ค่าอาหารเด็กกลางวันให้ยกตัวอย่าง รัฐก็ให้มาแล้วงบอุดหนุนอาหารเด็กกลางวันใช่ไหม วันละเท่านั้นบาท เราถึงก็ให้เซ็นละครูนี่ช่วยเซ็นที่เซ็นว่าปลือละ เซ็นว่าให้เด็กวัวละ60แต่นั้นให้จ่ายจริงๆ25 บาทส่วนที่เหลือ ก็ป้าใส่เปล่าสิพี่น้อง ไอ้พันนี่กับเราเหมือนกันไม่ถูกต้องเหมือนกันแล้ว เห็นไหม เพราะในวงข้าราชการนี่มากมายถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราเรียน ไม่สอบถามนี่พี่น้องกลัวว่าเรานี้ ไม่ปลอดภัยในวันอาคิเราะห์ เนาะ เอาบินเข้าเหมือนข้าราชการแหละบินนั่นแหละเนาะบินได้ละล่ะบินที่ไม่เท่นั้นบินปลอมนั้น บินที่ทำฮกๆกันนั้นพี่น้อง ทำจริงของมันเท่านี้บาทเอ้ยใส่ให้ครบเลยเท่าโนบาท ส่วนต่างเอาไปไหนสุบสิบกันสองคนสามคนเราคนสองคนห้าใส่เปล่าไหวเสียพี่น้อง นี่กับเราเหมือนกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องว่าโอ้เลยเป็นข้าราชการได้อยู่พันนี้นี่เอ้น่าอยู่ไม่รอดอยู่รอดพี่น้อง น่าอยู่รอด ลายุกัลลิฟุลลอฮ์นัฟซันอิลลาวุสอาฮานี่ในฟิก ฮุกุมชะโรนี่มันมีการยืดหยุ่นพี่น้อง มันไม่ได้แข็งเป๊ะเสมอไป มันมีการยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นแบบไหนช่องทางอย่างไรนี้ เราต้องศึกษาเนาะอย่างน้อยสุดพอพี่น้องเจอปัญหาพี่น้องก็ถามได้นะว่าอี ถ้าสภาพพันนี้นี้ให้เราทำพันธุ์มันมีช่องทางของมันทั้งหมดพี่น้อง นะไม่ใช่อะไรเนาะ <coughs> ก็คือให้ตัวของเรานี้ให้ปลอดภัยทางดุนยาเลยค่ะให้ปลอดภัยทางอาคิเราะห์ด้วยเนาะ